สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปด แปด แปด
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง BRUNO FORD นะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับจาก Ford พระประแดงครับคุณลูกค้าเพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้าน Ford ครับวันนี้ผมพาคุณลูกค้านะครับที่เป็น FC นะครับมาเจอกับ SUV นะครับที่เป็นขับ สอง ตัวท็อปสุดนะครับแล้วก็มีความพิเศษสุดๆด้วยนะครับกับชุดแต่งที่จัดเข้าไปในเจ้าคันนี้นะครับแต่ก่อนจะไปรับชมยังไงฝากคุณลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง BRUNO FORD Channel ของผมไปด้วยครับผมเบสที่ปรึกษาการขายยินดีให้บริการทุกท่านเลยมาครับสำหรับวันนี้นะครับพามาเจอกับเจ้าสีเทาแลมโบนะครับหล่อเฟี้ยวฟ้าวนะครับสไตล์วัยรุ่นดูไบคันนี้เลยนะครับแต่เจ้าข้างหลังผมคันนี้เลยนะครับเป็นรุ่น EVEREST Titanium Plus นะครับ สี่คูณสอง สิบ เอ ที Bi Turbo นะครับกับราคาค่าตัว หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจในรุ่นนี้อยู่นะครับอยากจัดไฟแนนซ์นะครับรับไปเลยครับเลือกได้สอง option เลย อยากรับเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปี สี่สิบแปด งวดบูโน่จัดให้นะครับเพียงคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรืออีกหนึ่งแคมเปญเช่นกันดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับรับไปเลยดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมฟรีชุดแต่งด้วยเดี๋ยวผมจัดให้เลยครับแบบอลังการแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแต่คันนี้นะครับมีการฟรีชุดแต่งเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็คุณลูกค้าเพิ่มส่วนต่างนะครับในการ wrap สติกเกอร์หรือ up level ของยางขึ้นมานะครับเพราะว่า แคมเปญเรามีให้ใน gap หนึ่งนะครับแล้วคุณลูกค้าเองมี need ที่ต้องการเพิ่มมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จบกันคนละครึ่งทางนะครับเราเพิ่มให้เราแถมให้นะครับคุณลูกค้าเพิ่มส่วนต่างเล็กน้อยเข้ามาบ้างแค่นั้นเองนะครับแต่บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณลูกค้าเม็ดเงินที่เพิ่มเข้ามานะครับนิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะหรือไม่ได้โหดร้ายอย่างที่คุณลูกค้าเข้าใจเลยนะครับแต่ท่านใดสนใจในแคมเปญพิเศษตัวนี้นะครับโทรหรือทักกันเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับผม BRUNO FORD นะครับหรือเบสที่ปรึกษาการขายยินดีให้บริการทุกท่านเลยมาครับเดี๋ยวมาได้เดินดูรอบคันกันครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับที่กำลังรอส่งมอบนะครับ เอฟ ซี จากทางภาคเหนือแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูกันเลยครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของชุดแต่งนะครับที่ผมมีการแถมนะครับอันนี้ใช้คำว่าแถมเลยนะครับนี่เลยครับ ชุดกระจังหน้ายักษ์นะครับของแบรนด์ Victor นะครับจะเป็นเวอร์ชั่นสองนะครับเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับคุณลูกค้าพร้อมกับไฟสิวนะครับที่เป็นไฟ minimal light นะครับสามจุดที่ตัวกระจังนะครับแล้วก็ชุดกระจังเองก็จะมีไฟนะครับเป็นไฟหรี่ที่ตัวกระจังด้วยนะครับและโคมไฟของ Titanium Plus จะได้เป็นแบบ multi reflector แอล อี ดี สีขาวเปิดปิดอัตโนมัตินะครับและผมมีการเพิ่มเติมนะครับชุดครอบไฟหน้านะครับของคำว่า Everest เพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับในส่วนของลิ้นล่างนะครับสเกิร์ตด้านล่างด้านหน้านะครับมีการติดตั้งในตัวชุด part ของ Victor ด้วยเช่นกันนะครับแต่ทำไมคุณลูกค้าสังเกตไหมครับว่าสีคันนี้แปลกๆไหมแปลกครับสีเดิมไม่ใช่สีนี้นะครับสีเดิมนะครับเป็นสีดำนะครับแต่คุณลูกค้าท่านนี้นะครับ อยากได้สีเทาแลมโบอยากได้สีเทานมในเฉดสีตัวใหม่ล่าสุดนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าเลยมีการเพิ่มส่วนต่างในการ wrap สติ๊กเกอร์รอบคันแล้วคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับสติ๊กเกอร์ที่เราใช้นะครับนำเข้าจากประเทศเยอรมันนะครับเพราะฉะนั้นอายุการใช้งานนะครับได้ไม่ต่ำกว่า ห้า ปี แล้วการลอกออกนะครับไม่ทำให้สีเดิมรถเสียด้วยนะครับคุณลูกค้าอันนี้คือสิ่งที่เรามอบให้เลยนะครับเราไม่ได้ใช้ของไก่กาอาราเล่มาทำให้คุณลูกค้านะครับเราคัดสภาพนะครับพร้อมกับคัดคุณภาพสินค้าที่ใส่เข้าไปในรถคุณลูกค้าทุกคันนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยไปเดี๋ยวไปไล่เดินดูกันต่อครับสำหรับเจ้าคันนี้เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ต้องรีบรีวิวครับต้องส่งมอบ เอฟ ซี จากทางภาคเหนือแล้วนะครับสำหรับเจ้า EVEREST Titanium Plus สี่คูณสอง SUV ขับสองตัวท็อปคันนี้กันครับ มาดูในส่วนของด้านข้างนะครับคิ้วซุ้มล้อนะครับใน part Victor ชุดนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นคิ้วทรงเฟืองนะครับสังเกตดีๆนะครับมันจะเป็นร่องคล้ายๆทรงเฟืองนะครับแล้วรองเท้าคู่ใหม่คันนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับรัดยาง เอ ที รัดยาง อาร์ ที นะครับของ Toyota นะครับ Open Country นะครับขนาด สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับล้อแม็กเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับลายเขากวางของแบรนด์ A Vampire นะครับ Offset ลบห้าพร้อมกับหมุดหลอกที่อยู่ขอบล้อนะครับให้อารมณ์แบบสปอร์ตสวยงามเป็นอย่างมากและคันนี้นะครับเห็นไหมครับว่ามีการโหลดด้วยนะครับคุณลูกค้าอ่ามีการโหลดลงมานิดนึงนะครับประมาณหนึ่งนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นจะดูหล่อนะครับดูคล้ายๆสไตล์วัยรุ่นดูไบนะครับเห็นไหมครับแล้วเลี้ยวไม่ติดนะครับอันนี้ผมมีการ test ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอ่ะไล่เดินดูความสวยงามนะครับของชุดสติกเกอร์นะครับที่มีการ wrap เข้าไปนะครับบอกได้เลยว่าเนื้องานนะครับเนียนมากนะครับแทบจะเหมือนสีเดิมของตัวรถเลยนะครับคุณลูกค้าหล่อลงตัวสวยงามจริงๆนะครับนี่ตัวนี้เป็นรุ่นไทเทเนียมนะครับไทเทเนียมพลัสสี่คูณสองนะครับล้อหลัง สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เช่นกันนะครับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ออฟเซ็ตลบห้าลายเขากวางพร้อมหมุดนะครับสวยและรัดยางโตโยนะครับชุดละชุดล้อแม็กเนี่ยผมแถมให้คุณลูกค้าเลยครับเป็นขอบ ยี่สิบ แต่คุณลูกค้ามีการเพิ่มส่วนต่างนะครับเพิ่มเลเวลยางเป็น อาร์ ที ขอบ ยี่สิบ สองเจ็ดห้า ห้าห้า มาแค่นั้นเองครับแต่ถ้าคุณลูกค้าท่านใดไม่อยากเพิ่มส่วนต่างให้วุ่นวายผมมียาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ของแบรนด์ที่เราใช้กันอยู่นะครับเป็นแบรนด์ ชั้นนำเลยนะครับเป็นยาง เอ ที แถมให้ด้วยครับคุณลูกค้าก็ไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับแต่ถ้าอยาก up level เป็นพวกโตโยหรือ บี เอฟ หรือยี่ห้อต่างๆนะครับที่คุณลูกค้าเสพมาชอบมาแจ้งได้ครับผมมีราคาพิเศษให้ด้วยนะครับอ่ะในชุดด้านท้ายนะครับมีการติดตั้งตัว ครอบฝาถังน้ำมันเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับครอบไฟท้ายใส่ให้ทุกจุดนะครับ ผมจัดไปให้อย่างกระทั่งสเกิร์ตนะครับที่เป็นตัวลิ้นด้านบนนะครับ ปกติเขาไม่ค่อยแถมกันนะครับ ในชุดพัด วิกเตอร์นะครับ แต่ผมแถมผมให้ทุกชิ้นนะครับ ถ้าใส่ไม่ครบมันเหมือนเรา เขาเรียกว่าอะไรมันไม่สุดนะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมแถมแถมให้สุดนะครับอ่ะชุดสเกิร์ตลิ้นล่างด้านหลังนะครับ ตัวท่อเป็นท่อเลขแปด Infinity นะครับคุณลูกค้านะครับของแบรนด์วิกเตอร์เช่นกันนะครับโอ้โหหล่อลงตัวสวยงามมากครับครับคันนี้นะครับดูอารมณ์แบบสไตล์สุลต่านเลยนะครับเป็นเห็นไหมครับเป็นแบรนด์ของวิกเตอร์เลยนะครับสวยงามจริงๆนะครับท่านใดหาอยู่นะครับรุ่นนี้นะครับบอกได้เลยนะ จัดไฟแนนซ์นะครับอยากรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บูโน่จัดให้นะครับหรือจะเอาเป็นชุดแต่งแบบนี้รอบคันนะครับพร้อมล้อแม็กนะครับขอบ ยี่สิบ ด้วยรัดยาง เอ ที ผมก็จัดให้ได้ครับแค่เงื่อนไขดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า แค่นั้นพอครับครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาเดินดูนะครับบอกได้เลยว่าวันนี้งานด่วนนะครับเพราะว่าต้องรีบส่งมอบแล้วสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับผมบูโน่ฟอร์ดหรือเบสที่ปรึกษาการขายยินดีให้บริการทุกท่านเลยยังไงก็ฝากไว้ในช่องฟิตด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ